สวัสดีค่ะ ดิฉันปวินรัตน์มนวิบูลย์จากบริษัท พี ที เอส ซี ค่ะ เมื่อพูดถึง Cutting Tool ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ตัดเฉือน ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อชิ้นงานและผลผลิต มองดูผิวเผินแล้ว Cutting Tool ก็จะมีหลากหลายมาก แล้วก็จากหลากหลายยี่ห้อก็ดูคล้ายๆกันไปหมด แต่จริงๆแล้ว Cutting Tool เป็นผลิตภัณฑ์ที่เต็มไปด้วยนวัตกรรม ซึ่งถูกคิดค้นและพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะคะ และวันนี้น้องจะพาทุกท่านไปพบกับนวัตกรรมเม็ดมีด Insert ในส่วนของงาน High Feed Milling จากบริษัทยักษ์ใหญ่จากเกาหลี วาย จี วัน ค่ะ วาย จี วัน ผู้นำในอุตสาหกรรม Cutting Tool ที่มีเทคโนโลยีอันโดดเด่นจากเกาหลีใต้ ผลิตภัณฑ์ วาย จี วัน ที่ออกสู่ตลาดได้ผ่านการคิดค้นและพัฒนาให้มีเอกลักษณ์เฉพาะซึ่งไม่เคยมีมาก่อน นับตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุดไปจนถึงกระบวนการผลิตที่ถูกต้อง การอบชุบ และผ่านการตรวจสอบคุณภาพอย่างเข้มงวด สำหรับงาน High Feed Milling แล้ว วาย จี วัน ได้พัฒนาเม็ดมีดซีรีส์ ENMX มารองรับงาน High Feed Milling โดยเฉพาะ ซึ่งเป็นงานที่เน้นวิ่งเร็วแต่กินไม่ลึก แตกต่างจาก Face Milling ที่เน้นกินกว้างแต่ความเร็วปานกลาง หรืองาน Shoulder Milling ที่เน้นกินลึกๆแต่วิ่งเร็วไม่ได้ เม็ดมีดซีรีส์ ENMX สำหรับงาน High Feed Milling มีจุดเด่นดังนี้ หนึ่ง ENMX Cylindrical Cutter หรือด้ามแช้งตรงมีขนาดตั้งแต่ diameter สิบหก มิลลิเมตรไปจนถึง สามสิบสาม มิลลิเมตร และ ENMX Shell Mill หรือด้ามแบบหัวกัดมีขนาดตั้งแต่ diameter สี่สิบ มิลลิเมตรไปจนถึง ห้าสิบ มิลลิเมตร สอง ออกแบบเม็ดมีดให้หนาขึ้น ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อการจับยึดที่แน่นขึ้น สาม มุมเม็ดมีดได้รับการออกแบบให้ป้องกันการแตกหัก ทำให้การเดินเครื่องนิ่ง และช่วยเพิ่มอายุของเครื่องมือ พร้อมกับ chip breaker ที่ใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยกำจัดเศษวัสดุและลดภาระงานของเครื่องจักร เม็ดมีดซีรีส์ ENMX จาก วาย จี วัน พัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์การใช้งานหลากหลาย เพิ่มผลผลิตและทำงานอย่างเสถียร เหมาะกับการใช้ในงานผลิตแม่พิมพ์ งานผลิตชิ้นส่วน รวมถึงนำไปประยุกต์ใช้ในงานขึ้นรูปวัสดุ หากลูกค้าท่านใดสนใจที่จะทดลอง High Feed Milling Insert จาก วาย จี วัน ทางเรามีเม็ดมีดให้ทดลองนะคะ และสามารถนำไป demo ให้ได้ที่โรงงานด้วยค่ะ เพียงแต่ท่านติดต่อเรากลับมาที่ ไลน์ แอท พี ที เอส ซี ค่ะ